สวัสดีครับ มื้อนี้มากินของป่าเด้อครับเด้อ จักตัวหยังล่ะหักเสียบคือเก่า ชมบรรยากาศ ผู้บ่าวลูกสาม
โอ้ยบุกงัวแต่เราเมื่อไหร่งัว ตัวที่ลอยนี่แซ่บกว่านี้เลย แซ่บกว่านี้
กินข้าวปลาเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปหาชาติที่ใดมันธรรมดา
ครับบรรยากาศเทิงเขาเทิงภูพี่ละ อยากมามาได้ครับตองตู
เกียงเอาเมื่อไหร่อยู่ เอางานแต่งเกียงเอาเมื่อไหร่อยู่เลย โอ้ยเขามาตรวจกางเกงเจ้าหรอก
เดี๋ยวถ้าเขาแจกให้เราคอยปีเลยไปเอาเงินยาสูบเนี่ย
คนเยอะคนเยอะคนเยอะ นะครับ นะครับ โค้ก <laughs> เอาบรรยากาศมาฝากสำนีแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ